ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันแล้วนะคะหลังที่เราห่างหายจากคลิปอะไรนี้ไปนานเราไม่ได้มาอัพอะไรเลยนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรหลังที่พลอยรับน้องเสร็จแล้วอะไรเรียบร้อย คือมันก็ดำอะนะ
ออกแดดออกทำอะไรอย่างนี้ ก็เลยมีผลิตภัณฑ์นะคะที่ ไม่เหมือนใครจริงๆ คือตั้งแต่ใช้มาคือ ไม่ไม่ไม่เคยใช้ไม่ไม่เคยใช้ตัวนี้จริงๆ เป็นของ Baby Kiss อะ หลายๆคนคงรู้จักอะ Baby Kiss มันดังเรื่องไอ้
นี่เนาะไอ้ที่ทาหน้าหรือทาทุกอย่างนั่นแหละพลอยไม่เคยใช้ แต่อันนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นตัวแรกที่เราใช้เลยนะ มันเป็นทาผิวอะที่ ที่มันผสมเขาเรียกผสมอะไรอะ Aqua Double อะที่มัน
ทาแล้วมันจะมีน้ำอะ ตัวเนี้ยเป็นทาผิว นี่นะคะสามสี ใครมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าทาแล้วไม่เรียบเนียนไม่อะไรอย่างเงี้ยคือตัวเดียวเอาอยู่
จริงๆตัวเนี้ยแล้วแม่งถ้ายิ่งแบบ เนื้อมันนะไม่ต้องพูดถึงครับผมไม่ได้เหมือนเนื้อธรรมดาทั่วไป เป็นเนื้อเหมือนแบบวิปปิ้งครีม
อะ แล้วกลิ่นมันหอมมาก ทาแล้วคือมันเนียนมันดูใสเลยอะ ไม่ดูแบบ ยังไงอะเทาๆอะ แล้วสิ่งสำคัญนะคะ คือตอนนี้ตอนแรกเรา เราอ่านเราก็ตกใจเหมือนกันนะมันมาจากแมงกะพรุนน่ะแมงกะพรุนจันทร์น่ะคือไอตัวเราก็แบบฮะแมงกะพรุนมันทำได้ด้วยเหรอวะแต่ก็ ยกให้นางจริงๆดูกล่องก่อน เขาเรียกว่าอ่า Baby Kiss Cool Cool Blink นะคะ Blink เพราะมันทำให้
อ่าบิงจริงๆอะเมื่อวานพอทาไปมหาลัยใช่ปะทาไปมองมาเพื่อนเขาบอกว่าเออขาว
ใช้ไอตัวไหนเพราะบอกว่าใช้ที่ ไอ Cool Cool Blink อะของ Baby Kiss เราแนะนำไปนะคะ เราก็เลย มา บอกต่อหน่อยว่ามันโอเคนะ ไอ สามสีเนี้ยมันใช้
อะไรมั่งนะคะแต่ว่าแนะนำในคนที่จะใช้ก็คือให้ใช้ก่อน เอ้ยไป แล้วอาบน้ำอาบน้ำสิบห้านาทีก่อนออกแดดนะคะ มันจะได้ซึมซับได้ดีมากนะคะเวลาเราอาบน้ำแบบว่ารูขุมขนแล้วมันเปิดแล้วเวลานี้
ไปนี้มันก็จะแบบเข้าไปซึมได้ดีมากนะคะ ไอตัวจะบอกก่อนเลยแล้วกันว่าสีฟ้า นี่นะคะเราจะจะให้ดูเนื้อครีมก่อน สีฟ้านะคะ นี่นะ ทาไปมันจะเหมือนมีน้ำอ่ะ มีน้ำออกมา เนี่ยเห็นปะเห็นน้ำไหลไหมอ้ายน้ำมันแตก <laughs> อีบ้า นี่นะคะ มันจะดูขาวเนียนมาก บริงบริงเลย อาจจะไม่เห็นความแตกต่างเพราะพอเปิดแฟลชกล้องนะ แต่คือ เราเรา
นี่จริงๆว่ามันขาว ขาวมากๆแล้วก็กลิ่นหอมมากๆชอบมากๆมันเป็นสีออกพาสเทลเลยอะ อ่ะสีฟ้าจะบอกว่าสีฟ้าใช้กับคนที่จะแบบว่า
สาวผิวขาวแดงอะไรประมาณนี้นะคะสาวผิวขาวแดงแล้วสีพีช สีชมพูนะคะใช้กับพวกที่ขาวซีดนะคะ เนื้อมันจะเป็นเหมือนเนื้อวิปปิ้งอะวิปปิ้งครีม นี่นะคะ แล้วสีเหลือง ใช้สำหรับคนผิวสองสีเหมือนพลอยพลอยใช้พลอยใช้สีเหลืองอยู่นะคะ เพราะมันจะทำให้ดูแบบว่า เพราะพลอยไม่ชอบเน้นขาวมาก ชอบแบบเออเน้นธรรมชาติธรรมชาตินะใครที่สนใจหรือว่า อาอยากจะสั่งซื้อนะคะ แต่เน้นเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยดีมากๆ มันมาจากแมงกะพรุน ทาแล้วน้ำมันแตก <laughs> ว้ายอย่าพูดสิ นี่ โอเคนะ ถ้าใครอยากได้อะไรเงี้ย ไอตัวเนี้ยมันป้องกันแสงแดดด้วยนะ อย่าลืม Baby Kiss Cool Cool Blink ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย